กินกินไปเถอะ ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายไป ปัญหาคือมันไม่ตายง่ายขนาดนั้นครับ แต่ดันกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าติดเตียง กลายเป็นทรมานทั้งตัวเองทั้งญาติ ญาติของคนไข้ผมหลายคนเล่าให้ฟังว่าคนไข้ชอบพูดแบบนี้ครับ สุดท้ายก็กลายเป็นภาระกับญาติ ทรมานตัวเอง ทรมานญาติ คนที่พูดแบบนี้คือคนที่ไม่รักตัวเองครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พูดแบบนี้ หลังจากฟังคลิปนี้เสร็จ คุณจะไม่พูดแบบนี้และจะไม่เป็นอัมพาตก่อนตาย อัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมอง ป้องกันง่ายนิดเดียวครับ แค่อย่าตามใจปาก เบาหวานน้ำตาลขึ้นมากๆ เส้นเลือดก็เสื่อม แตกง่ายตันง่าย ไขมันถ้าตามใจปาก ไขมันสูงตลอด เส้นเลือดเกิดการอักเสบ แตกง่ายและตันง่าย เส้นเลือดสมองแตก เส้นเลือดสมองตันก็อัมพาตครับ ความดันโลหิตสูง ทานของเค็ม ทานของดอง ชอบรสจัดๆ ความดันคุมไม่ได้ สูงมากๆ วันหนึ่งก็เส้นเลือดสมองแตก เป็นอัมพาตครับ กินกินไปเถอะ กินแค่วันนี้วันเดียวแหละ คนที่พูดแบบนี้ เขาก็จะพูดแบบนี้ทุกวันครับ เขาจะขอวันเดียวไปทุกวันทุกวัน คุณยังพูดแบบนี้ ตอนที่ร่างกายคุณยังปกติ ถือว่าคุณโชคดีครับที่ได้ฟังคลิปนี้ เพราะหลังจากที่คุณปฏิบัติตัวใหม่ ไม่ตามใจปาก ควบคุมปัจจัยเสี่ยง ก่อนจะยัดของหวานเข้าในปาก นึกถึงน้ำตาลก่อน ก่อนจะยัดของมันเข้าในปาก นึกถึงความพิการจากไขมันที่ทำให้เส้นเลือดแตกเส้นเลือดตัน ก่อนจะเติมน้ำปลา ก่อนจะกินของดอง นึกถึงความดัน